อันนี้ ก็ถ้าจะวาดกราฟคร่าวๆก็วาดยังไงเอ่ย เราตีแกนไงลูก เวลาที่เราตีแกนมันไม่ได้จำเป็นนะว่าเราจะเป็นแกน x กับ y เท่านั้น ก็ตีแกนไหนว่าอันนี้ อันนี้ก็คือ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ แกนนี้หนึ่ง อันนี้ x เท่ากับสอง เนี่ย
ไม่ใช่
เราก็ลาก
ลืม
ปึ๊บประมาณนี้ อื
แต่ก่อนไม่งอน
ม นี่ อ่ะ ไม่ได้ก็เคลื่อนนิดนึง
ไม่พี่
อย่างเงี้ย นี่เป็นจุดศูนย์กลาง แค่นี้ก็ได้ อืม v หนึ่ง v สอง b หนึ่ง b สอง f หนึ่ง f สอง แค่นี้ก็ได้ นี่คือกราฟคร่าวๆ อืม จุดต่างๆเราหาแยกมาให้แล้ว ผ่านหน้าสไตล์นี้ นะครับ อ่า เห็นไหมลูก มาละจุดปัญหามาละ คาบหน้าแหละ แกก็พาทำจุดปัญหา คาบนี้แกยังพาแบบตรงๆอยู่ ให้สมการมาจัดรูป
คาดมาน่าจะไม่จบง่ายนะ
เนี่ย อันนี้แหละคือคาบหน้า ดูซิตัวอย่างที่สี่ทำยังไง จงหาสมการวงรีซึ่งมีจุดยอดอยู่ที่ อันนี้คือจุดยอดนะลูกนะ v หนึ่ง กับ v สอง แปลว่าอะไรครับ
ศูนย์
ตาม x หรือตาม y แกนเอกอะ
ตาม x
อ่า สังเกต x เปลี่ยน ไหมลูก จุดยอดเป็นจุดปลายแกนเอก เพราะฉะนั้นตามแกน x ครับ แบบนี้ เนี่ยคร่าวๆวาดอย่างนี้ แล้วก็วาดปุ๊บยาวอย่างนี้เลย อืม อย่างนี้ อย่างเงี้ย จุดนี้เป็นจุด สี่ศูนย์ ลบสี่ศูนย์ บวกกันส่วนสอง ส่วนสองจะได้ h ซึ่งเป็นศูนย์ k ก็บวกกันส่วนสอง ก็ศูนย์ แสดงว่าจุด center คือจุด
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ โฟกัสจุดหนึ่งอยู่ที่ สามศูนย์ แปลว่า c เป็นอะไรครับ
สามใช่ไหม
c เป็นสาม เห็นปะ c เป็นสาม เพราะฉะนั้นแสดงว่าได้อะไรครับ a เป็น สี่ c เป็นสาม เพราะฉะนั้น b เป็น เฮ้ย a ต้องมากสุดที่
อ่า
b เป็น รูทของอะไรครับ a กำลังสองลบ b กำลังสอง สิบหกลบเก้าเหลือ
ห้า
เจ็ด เฮ้ย
เอ้ยลบเลยผิด
เหลือเจ็ด เพราะฉะนั้น b กำลังสองเท่ากับเจ็ด สมการคือ x กำลังสองส่วนด้วยต้องเป็น a นะ สิบหกบวก y กำลังสองส่วนด้วย เจ็ดเท่ากับหนึ่งหรือ เจ็ด x กำลังสองบวกกับสิบหก y กำลังสอง ลบ หนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับศูนย์ แบบนี้ครับ แบบนี้เขาเรียกว่า Standard form ใช่ไหมลูก อันนี้คือ general form รูปแบบทั่วไปกับมาตรฐาน อ่ะ มาดูกัน จงหาสมการวงรีที่มีจุดโฟกัสอยู่ที่นี่ไง อันนี้ F หนึ่ง F สอง เพราะ center คืออะไรครับ H ก็ต้องเป็นสองบวกสองส่วน สองเป็น สอง K ล่ะ สามบวกกับลบสามส่วนสอง เป็นศูนย์ ทันปะ และจุด A เป็นจุด ปลายจุดหนึ่งของแกนโท ตอบครูก่อน แกนเอกขนาด x หรือ y
อืม Y
ถูกต้องดูดูยังไงอะ
อืม
ดูยังไงอะ ดูตรงที่ อะไรเปลี่ยนโฟกัสอะไรเปลี่ยนโฟกัสมันอยู่บนแกนเอก y เปลี่ยนแปลว่าโฟกัสวิ่งขึ้นลง โอเคไหมครับ
อ๋อ A เป็นจุดปลายแกนโทนี่หว่า
ใช่ ไปสับสนอะไร
เอ๊ะแล้วทำไมไม่แกน B นะ
อืมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้ได้ b เป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะถ้าเราวาดคร่าวๆแบบนี้ อย่างนี้ปื๊ดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ เราได้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นจุด สองศูนย์ นี่ผมไปลง x เป็นสอง y เป็นศูนย์ ขึ้นไป ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าจุดโฟกัสข้างบนเป็นจุด สอง สาม ข้างล่างเป็นจุด สองลบสาม ซึ่งมี c เพราะฉะนั้นได้ c เป็นเท่าไหร่ครับ c เป็น สามใช่ไหมครับ อืม c เป็นสาม แล้วก็จุดสี่ศูนย์ก็ต้องอยู่ตรงไหนเอ่ย ทางขวาครับ จุด A สี่ศูนย์ทำให้เรารู้ว่า อันนี้ก็ต้องเป็นสอง ใช่ปะ จาก x เป็นสองไปเป็นสี่ไงลูก นึกออกปะ จากสองไปเป็นสี่เพราะได้ b เป็น สอง c เป็นสามเพราะฉะนั้นได้ a กำลังสองเป็น b กำลังสองบวก c กำลังสองจึงเป็น สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นสมการคือ ต้อง y ใช่ไหมลูกนำหน้าก็ได้นะเพราะว่าตามแกน y นะครับ y ลบ k อ่าไม่มี k ก็ y กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสอง บวกด้วย x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่งครับจบ แบบนี้ อืม ตาม
จำไว้
x เปลี่ยนไง x เปลี่ยนลบสี่ไปหก
เปลี่ยนตาม
เออตาม x ประมาณนี้นี่นี่คือปึ๊บ วาดคร่าวๆอย่างเงี้ยครับ จุดโฟกัส ขวาเป็นหก สี่ตัวนี้บวกกันหารสองเป็น h เป็น ลบสี่บวกหกส่วนสอง เป็นหนึ่ง k เป็น สามบวกสามส่วนสองเป็นสามจุดหนึ่งสาม ไม่ลก ออกมาโฟกัสเป็นหก สามก็เป็นห้าหน่วยอย่างเงี้ย ก็ได้ c เป็นห้าอย่างเงี้ยครับ เอาแล้วคืออะไรอ่ะสิบสี่คืออะไรครับ มีใครตอบครูได้บ้างสิบสี่คืออะไร
สองเอ
ถูกต้องถูกต้องนิยามเลยใช่ไหมผลบวกของจากจุดใดๆบนวงรีไปยังจุดโฟกัสทั้งสอง ยาว สอง เอ ครับ เพราะ สอง เอ เป็นสิบสี่เพราะได้ A เป็นเจ็ด นี่หรอกเพราะฉะนั้นได้ว่า A เป็นเจ็ด C เป็นสามไอ้ C เป็นห้า เพราะฉะนั้น A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสอง สี่สิบเก้าเท่ากับ B กำลังสองบวกยี่สิบห้า B กำลังสองเท่ากับยี่สิบสี่ครับ เพราะฉะนั้นสมการ K ต้อง x นำหน้าละ x ลบหนึ่งกำลังสองส่วน a กำลังสอง บวกด้วย y ลบสามกำลังสองส่วน b กำลังสอง เท่ากับหนึ่ง ใช่ปะ เนี่ย สมบัติของเขา c ก็คือจาก e ไป f ครับ a e ไป v E ไป v ใช่ c คือ e ไป f สังเกตคำถามที่ครูถามพวกเราไหมคำถามแรกที่ครูถามคืออะไร แกนเอกใช่ปะ แกนเอกเป็นยังไงขนาด x หรือขนาด y จุดยอดอะไรเปลี่ยน x หรือ y เปลี่ยน y เปลี่ยน ไม่รู้ y เปลี่ยนเพราะฉะนั้นอะไรครับ ตามแกน y แบบนี้ โอเคไหมแบบนี้ นี่ ถ้าเปลี่ยนทั้ง x และ y จะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดความซวย มันจะมีพจน์ x คูณ y และ วงรีเราจะเอียง นะครับนั่นแหละ ขึ้นมาอะไรค่อยเรียน ไม่มีในข้อสอบแน่นอน อ่ะถ้าเจออย่างนี้ปุ๊บ วี หนึ่ง วี สอง ยาวเท่าไหร่ครับ วี หนึ่ง วี สอง ยาว สอง เอ ทันปะ ตามสมบัติเขาเลยเพราะฉะนั้น วี หนึ่ง วี สอง ก็เป็นสิบนะ x คงที่เอา y มาลบกันเลยโอเคไหมครับระยะทางอ่ะ เพราะฉะนั้น สอง เอ เท่ากับ เก้าลบลบหนึ่งก็ได้เป็นสิบ a เป็นห้าครับ center ล่ะ h เป็น x บวก x ส่วนสอง k เป็น y y ส่วนสองก็เป็นสี่เพราะสมการคือ y ลบอะไรครับ ลบสี่ กำลังสองส่วน a กำลังสอง บวกด้วย x ลบสอง ส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่งแค่นี้เองผ่านจุดแปลว่าอะไร ผ่านจุดแปลว่า แทนค่าแล้วมันจริง เพราะนี้ x เป็นสี่ y เป็น สี่บวกห้ารูทห้า ส่วน สาม ก็ไม่น่ามีอะไรซับซ้อนแทนค่าลงไปครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น สี่บวก สามลบสี่ลบมันจะตัดกันใช่ไหม ส่วนด้วย ยี่สิบห้าบวกด้วย สี่ลบสองกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งครับ อันนี้ก็จะตัดกัน ยกกำลังสองก็จะเป็นห้ารูทห้ากำลังสองเป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็น ห้าร้อยยี่สิบห้าดีมาลบส่วนด้วยนะครับ เก้าแล้วก็มียี่สิบห้าด้วยใช่ไหมครับ บวกด้วย สอง สองเป็นสี่ส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง เนี่ยมิกสติหลุดแล้ว
ครับคุณครู ผมตอบแชทสำคัญมากครู ไม่อันนี้ผมพูดจริงครูมันสำคัญมากแม่แม่กำลังคุมกำเนิดอย่าเพิ่ง
ยี่สิบห้าเลยครับ ยี่สิบห้าห้า อืม นะ เพราะได้อะไรครับ สี่ส่วน b กำลังสองเท่ากับย้ายไปลบหนึ่งใช่ไหมลูก ก็เป็นสี่ส่วน เก้า ใช่ไหม เพราะได้ b เป็น เอาเอา b กำลังสองก็เป็นเก้าครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ y ลบสี่กำลังสองส่วนด้วย ยี่สิบห้าบวกด้วย x ลบสองกำลังสองส่วนด้วยเก้าเท่ากับหนึ่ง แบบนี้นั่นเอง
ห้า
ไปนะ
อ๋อ
ฝึกแก้สมการด้วยนะ นี่แค่นี้นะจบนี่ที่ไม่ record เพราะอะไรเพราะให้ดูเองแล้วไปทำใหม่
ครูลืม record
ไม่ใช่ ไม่ได้ลืม อ่ะ กดภูมาเฉลยเลย <laughs> คือแบบถ้าดูในในวิดีโอเนาะใช่ไหมก็จะปุ๊บเสร็จปุ๊บเปิดมาอีกหน้านึงเฉลยเลยยังไม่ได้ฝึกกันเลย นะครับ
คือครูลืม record ไง